Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. My good friend, so true. On this day brand new, may love always find you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สวัสดีค่ะสุขสันต์วันเกิดคุณหมอแอนค่ะ ขอให้คุณหมอแอนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงค่ะสุขสันต์วันเกิดหมอแอนครับจากวันเกิดหมอแอนจ้ะสุขสันต์วันเกิดครับสุขสันต์วันเกิดหมอแอนครับสุขสันต์วันเกิดคุณหมอแอนครับสุขสันต์วันเกิดค่ะสุขสันต์วันเกิดครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีค่ะหมอแอน
สวัสดีค่ะหมอแอน ขอให้หมอแอนมีความสุขนะคะ ขอให้ในช่วง 57 ปีของหมอแอนเป็นช่วงเวลาที่งดงามนะคะ แล้วก็มีความสดใสน่ารัก แล้วก็มีความสุขเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ
ขอให้หมอแอนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เชื่อหรอกค่ะว่าหมอแอน 57 ปี เพราะจริงๆหมอแอนยังสาวกว่านั้นตั้งเยอะ ก็ยังไงก็ตามขอหมอแอนสุขภาพแข็งแรง ในวันคล้ายวันเกิดและทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอให้หมอแอนรักษาสุขภาพนะคะ หมอแอน ยังต้องเดินทางมาประเทศไทย พวกเรารอหมอแอนอยู่นะคะ
ค่ะ
See you again.
ค่ะ in June นะคะหมอแอน
จารย์ตำรวจหมอแอนครับ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to your day. Happy birthday to you.